นี่เป็นสภาพความเสียหายจากอุบัติเหตุรถชนกัน ห้า คันนะครับบนถนนมิตรภาพบริเวณหน้าโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครครับมีรถเทรลเลอร์เป็นคันแรกหน้าสุดนะครับคันที่สองเนี่ยเป็นรถบัส คันที่สามคันที่สี่เป็นรถตู้และคันที่ห้าเป็นรถเทรลเลอร์ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนครับซึ่งเป็นคนที่อยู่ในรถตู้คันที่สามแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนับสิบคนผู้โดยสารรถบัสให้ข้อมูลบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมีการตั้งด่านครับก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเทรลเลอร์คันแรกเบรกกระทันหันจนรถคันท้ายเนี่ยชนกันหลายคันนะครับ
ต่อมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพกลางก็ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่ตั้งด่านมาเผยแพร่ค่ะเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงพาคุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนค่ะ จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตำรวจเนี่ยกำลังเรียกรถเก๋งที่อยู่หน้าสุดอยู่บริเวณหน้าด่านแล้วก็กำลังตรวจสอบรายละเอียดอยู่รถที่ตามมาทุกคันก็หยุดต่อท้ายตามปกติแต่จู่ๆก็มีรถบรรทุกสิบล้อค่ะที่พุ่งเข้ามาชนที่ท้ายรถตู้ทำให้เกิดการชนท้ายต่อๆกันรวมแล้วห้าคันด้วยกันผู้กำกับการสภ.โคกลางยืนยันนะคะว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านตรวจยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายที่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งด่านตั้งแต่เวลาตีหนึ่งถึงตีสามของวันที่หนึ่งมีนาคมและมีเจ้าหน้าที่คอยโบกให้สัญญาณให้เตือนเนี่ยตั้งแต่สองร้อยเมตรก่อนถึงจุดตั้งด่านค่ะ
เวลาที่เกิดเหตุก็คือตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ที่เราได้รับ อนุมัติให้ทำการตั้งด่านได้ แล้วก็ในในการตั้งด่านเนี่ยจากภาพนะครับจะเห็นว่าก็ตั้งตามยุทธวิธีตามคู่มือตาม ตามแบบมาตรฐานหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ ในภาพจะเห็นว่าไม่ใช่เป็นการเรียกรถหยุดกระทันหันนะครับ เป็นการเรียกเรียกรถแล้วก็มีรถจอดรออยู่แล้วนะครับ จำนวนห้าคันแล้วก็คันสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะต้องต้องหาสาเหตุกันต่อไป
ตำรวจยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะครับแล้วก็มีการตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถเทรลเลอร์คันที่พุ่งชนด้วยนะครับแล้วก็มีการตรวจสารเสพติดแต่ก็ไม่พบนะครับหลังจากนี้จะทำการตรวจสอบความเร็วจากเครื่องวัด
ค่ะ
จี พี เอส ของบริษัทรถเทรลเลอร์เพื่อที่จะประกอบสำนวนในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ